ทุกคน หนูเล่นเที่ยงคืน ไม่ทัน เมื่อคืนหนู ลืมว่ามันมีอัปเดต ลืม แล้วตอนนี้ หนูเพิ่ง ตื่น เลย ค่ะ แต่คลิปมันเลื่อนหล่นไป มันอัปเดตเยอะเกินไป คือแบบเข้าใจไหมหนูตั้งเวลาคลิป แล้วคือมันเลื่อนไปนานมากเลยเป็นเดือนเลย ฮึ คลิปมันเดือนนึงเลย หนูจะเปลี่ยนแล้วนะ โอ้แล้วมีเดลี่อร่อยมากอ่ะ มันมีอะไรเทียน ปิดอะไรมานะคะอุ้ยอันนี้เปิดเลยเฮ้ย what the ไม่กดทำไมมันไม่ดันล่ะโอเคเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในสตูดิโออะไรนะคะ โอ้ที่หนึ่งยังมีชอยชแนลเช่นเดิม ดีแก ไม่มีใคร คุณคือใคร นี่ไงที่บอกอัปเดตใหม่ปะ อะไรอะ3 channel ก่อนเหรอ ถึงจะได้รู้ นี่เหรอ เก็บ อ๋อเขาจะทำงาน อ๋อคอสเกมอีกช่อนนึง เออดีดีดี อ่ะ ขายเสื้อต่อนะฮะ S S L N ตอนนั้นบัสอ่ะ มันเลื่อนเสื้อไม่ได้ อ่ะ นี่ไง บัสแล้วเนี่ย ระบบไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ไปส่วนของ ทำงานดีๆด้วยนะ อย่าไปหลับนะ เจียนะ เราก็ต้องแบบรีเบิร์ดไปเรื่อยๆนะคะ เอาไปจ้า อันนี้เป็นอะไรอะ Red View บอก Red View คน บ้านหลังเก่า คิดถึง คิดถึงจริงๆอยากได้ channel แบบ channel แบบสอนแล้วอะทุกคน ขี้เกียจอะคือมันต้องแบบเล่นนานแค่ไหน เราก็แบบไม่ได้แบบเล่น Roblox อะไรทุกวันนะขนาดนั้นดิ ตอนนั้นติด Roblox มากเลย ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ โอ้1 trillion subscribe ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะ เออที่ channel สอนเนี่ย ยังไม่ได้ channel อะไรนะ เป็น QA แล้วมันเนี่ยนะยังไม่เคย QA QI อะไรเลย โอ้โห แต่ว่าอันแบบยากๆนี่คือเราจะได้ติด leaderboard ไหมไม่เอานะคะ ดอลลาร์ไม่ขอสู้ ดอลลาร์ไม่สู้มาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ตอนแรกนึกว่าจะแบบขายบ้านอันต่อไป แบบย้ายทำงานแบบในบ้าน <laughs> ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์นะ ยูทูบเบอร์ทุกคนต้องมีอพาร์ตเมนต์เหรอ อัปเดตต่อไปมาทำงานในแบบหุ่นยนต์หรือเปล่าหรือว่าหุ่นยนต์ทำงานแทนหรือเปล่าหรือไงไม่แน่ใจ หุ่นยนต์ทำงานแทนตอนออฟไลน์ดีนะแต่ออนไลน์ไม่รู้ยังไงนะ ออฟไลน์คือสบายเลยนะสำหรับคน เกลียดเล่นขี้เกียจอู้แป๊บเดียวได้ รา เอามาเลยเอาซับฉันมา เอาซับเข้ามาซับกันได้ด้วย เหรอพูดหา เดี๋ยวต้องไปสุ่มก่อนนะฮะเรลมีก็เพชรเยอะอยู่นะ เยอะอยู่เด้อ แล้วเราก็ไม่วิ่นเนาะ ตอนนั้นแบบเล่นหนูเจ้ามาโคตรหัวร้อน โคตรหัวร้อน โคตรเลย มันผ่านไม่ได้ออดแน่มเลย โคตรหาทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ700เหรอ123 ล้านเลยเหรอ น้อยจังนะ น้อยจัง น้อยอ่ะนี่ทำไมมันน้อยจังเราเนี่ยมีชแนลสอนนะคะ เรา กอดอกอดอ ซับเร็วจังเอามาเอาซับมาให้ฉัน จะแซงคนนั้นมาให้ได้ค่ะ เอาเสื้อ hoodie มานะคะอยากได้แบบตุ๊กตาคือจะเป็นแบบตุ๊กตาถ้าจะรีเบิร์ดอันต่อไปคุณไม่ ไหว ไม่ไหวไม่ไหว มันก็ไม่มีให้เวลาให้เราหลับไม่นอนเลยนะคะ ก็ฟาร์มเยอะเกินไปก็ไม่ไหวนะ ที่ซิมูเลเตอร์แอดคือแบบอยากเล่นมากแต่คือมีอัพซูนต้องตั้งทำ เติมอย่าเติมอย่าเดินเดินเล่นเกม อย่าเล่นมาจนตัวก็ทับทีก็โดนด่าว่ากาด เพราะอะไรรู้ไหม กาด กาดด้วย โคตรด้วยเลย มันไม่เคยเล่นนะคะ แต่เคยเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้เล่นด้วย คือ ก็อยากเล่นนะคือหนูก็จอยกรุ๊ปไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นเลยเล่นแต่ไมค์ลอสลอนนะคะคน อย่าสั่งซื้อจังเลยอย่าสั่งซื้อตุ๊กตาจังเลยอยากได้ตัวใหญ่ อยากได้ตัวใหญ่อย่าสั่น ไม่เอานะ อย่า เพิ่งไปอะไร นักกันนะตัวนั้นนะคะ แล้วก็ความขี้เกียจเรา จะถึงแม้เราจะ เดี๋ยว นึกว่าตู้เย็นปรับขนาดไหน เปลี่ยนไปเลย อัน30อันนี้นะคะ เพิ่มความสนุกของเจ้าดอร่าเอานะคะ ดอร่ากลับมาทำ YouTube อีกเช่นเคยนะ ดอร่าดูหน้านามาตือนะคะอย่าเซลผมน้ำหวานเนาะอย่าเซลผมน้ำมันนุ่มนะ ผมมันก็ยาวเกินไปนะทุกคน ด้วยความกาดของเรานั้น มันกาดอ่ะทุกคน กาด อยากได้โลแบบนั้นจริงแต่มันก็ไม่บอกมันก็ไม่แฟร์ฮะ How to get you are โอเค เราจะไปกันจุดที่รวยที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเราขายเสื้อนั่นเองจนเรารวยมหาศาลเราไม่ได้เติมเลยนะ เราไม่เติมเลยไม่เติมจริงๆใช่ไหม เราเติมนะฮะ เราเติม ฝาดคลิปหน่อยคือแบบไลน์มันก็แบบชอบเปิดไลน์ best friends มานะคะ มาแล้วเดี๋ยวหยุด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 ไปตัดต่อแล้วออดออดก่อนอ๋อ no อ๋อ no อ่าฮ่าฮ่าฮ่า no ออดไม่ตัดต่อไม่ตัดต่อบัตเลยเอาบัตเลย บัตเลย ทุกคนมันบัตจะทำไงอะ ไม่อยากตัดต่ออย่าไปอย่าไป อย่าไปที่นั่น เอาวัดเลยอ่ะจบคลิปเลยแน่ดอลลาร์ต้องจบคลิปอีกแล้ว คลิปพูดหาโดนกันนะ บาย